สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้มาดูสถานการณ์ของ SET ก่อนที่จะปิดตลาดนะครับ SET มาแนวโน้มดีนะครับ บวกเล็กน้อย บวกไป สองจุดสามหก จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง จุดนะครับ ส่วนตลาด เอ็ม ไอ ก็บวกเล็กน้อยเช่นเดียวกัน บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ อ่ะ ก็คือเขาพากันเขียวทุกบ้านทุกประเทศ เพราะนั้นประเทศไทยก็เลยพากันเขียวไปด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับเราจะไปเก็งกำไรนะครับจาก นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามา ห้า ตัวแรกนะครับของตารางนะครับ ตัวแรกก็คือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบหกจุดศูนย์เก้า million นะครับ ราคาบวกขึ้นมา หนึ่ง บาทนะครับ ถือว่าบวกขึ้นมาเยอะทีเดียว ราคามาอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมานั้นลบไป สิบแปด ไอ้ สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปเพียง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบเล็กน้อยนะครับ ก็กำลังจะบวกขึ้นมานะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าแปด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของราคานะครับของ เอ โอ ที นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าราคา โค้งกลับขึ้นมาก็เหมือนกับกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ดูจากการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ ให้ราคาเลือกข้างว่าจะอยู่ข้างด้านบนหรืออยู่ด้านล่างของกรอบ ของกรอบ Linear Regression นะครับ ตอนนี้ราคากำลังจะกลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังมีดูเหมือนว่าจะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปนะครับ โดยนะครับปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็เราสามารถอดทนถือให้ราคาขึ้นไปที่กรอบด้านบนของ linear regression นะครับ คือ สามสิบห้า สามสิบหก บาทนะครับ เขาจะทำกำไรไปถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่านะครับมาดูว่าวันนี้มี volume เข้ามา เป็นแท่งเทียนสีเขียวก็คือเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเจ็ด million นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นมาที่ สามสิบหกจุดสามหก จุดนะครับ ถือว่า sideway ขึ้นมา แต่ว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่ใต้เส้น Signal แล้วก็อยู่ใต้เส้น Zero ถือว่ายังอีกห่างไกลในการที่จะกลับขึ้นไป ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังคงเป็นจังหวะ sideway down ตามจังหวะของ Linear Regression เพราะนั้นยืนยันยังคง sideway ขึ้นไปด้วย โอ บี วี นะครับ ยังคงจังหวะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าก็ต้องทางที่ดีก็คือต้องวาง กลยุทธ์ไว้ที่ตัวเส้นสีแดงด้านล่างของ Bollinger Band นะครับคือประมาณที่ราคา สามสิบ บาทนะครับคือไว้รอ cut loss นะครับแต่ถ้าราคาเหนือขึ้นไป สามสิบ บาท สามสิบสาม สามสิบสอง บาทก็ปล่อยให้ทำกำไรขึ้นไปเพราะนั้นอันนี้ก็คือแนวโน้มของเงินที่เข้ามาของ เอ โอ ที นะครับ มาที่ตัวที่สองนั่นก็คือ เอส ซี ซี นะครับตัวปูนใหญ่นะครับหรือ The Cement อ่า The สยามซีเมนต์นะครับ วันนี้บวกขึ้นไปตั้ง เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาททีเดียวเลยนะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้นนะครับ สองร้อยสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ million นะครับราคาพากันมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่า sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พี อี อยู่ที่ สามสิบแปดจุดแปดแปด เท่านะครับมี ยิว ที่ สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง สตางค์ต่อหุ้นตัวนี้คือกำไรสุทธินะครับแล้วก็เคยมีการปันผลที่ สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ เป็นเป็นจังหวะ กำลังกลับขึ้นมาของตัว เอส ซี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเป็นจังหวะเช่นนี้ราคามีโอกาสที่จะไปทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้าเก้า บาทนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับถือว่าไม่ไกลนะครับก็ประมาณสิบบาทเพราะนั้น เราต้องเก็งกำไรแล้วก็อดทนต่อไปให้ราคา sideway ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันและยืนเหนือเส้นสองร้อยวันให้ได้นะครับ ซึ่งนะครับ volume นะครับมี volume เข้าเป็น volume ซื้อส่วนใหญ่อยู่ที่ สี่จุดสี่หก million นะครับเป็นโอกาสอันดีที่ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปแล้วก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับก็คือเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับถ้า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกำลังจะตัดขึ้นไป ชนเส้น Signal แล้วก็ชนเส้น Zero นะครับตอนนี้อยู่ต่ำทั้งเส้น Zero แล้วก็ต่ำกว่าเส้น Signal แต่อยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวนะครับจังดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วก็มี โอ บี วี sideway ขึ้นไปนะครับจากจังหวะจุดนี้นะครับ ถ้าราคายังคงยึดมั่นและขึ้นต่อไปราคาก็จะพุ่งไปชน Parabolic ซาร์ ยืนอยู่เหนือเส้น Parabolic ซาร์ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเป็นขาขึ้นในทันทีทันใดนะครับอดทนต่อไปนะครับท่านนักลงทุนถ้าท่านต้องการที่จะ cut loss หรือมีวินัยที่จะ cut loss ก็ควรที่จะ cut loss ที่เส้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนั่นเองนะครับเป็นเส้นด้านล่างของกรอบ Bollinger Band นะครับ ถัดมานะครับ ก็คือ KBank นะครับ KBank วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด million นะครับ โดยราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมา KBank ก็บวกไป ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ เจ็ดจุดห้าหก เท่านะครับ มี yield ที่ เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ห้าจุดหกเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ไปดูจังหวะของ KBank นะครับ ว่าราคานั้น สามารถยืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ขณะที่เส้น สองร้อย วันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะให้ cut loss ท่านก็ควร cut loss ที่เส้น สองร้อย วัน แต่ว่าถ้าราคาเหนือกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นไปนะก็ท่านก็ให้ปล่อยให้เขาเก็งกำไรต่อไป และให้ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่กรอบด้านบนของ linear regression นะครับ คือโอกาสถัดไปคือเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression นะครับ มีสามารถจะทำกำไรขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะครับในจังหวะถัดไปวันนั้นต้องอดทนถือต่อไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume มีเป็น volume สีแดงเล็กๆน้อยๆนะครับเป็น volume ขายเสียส่วนใหญ่ที่ ห้าจุดสี่เก้า million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างนะครับที่ สี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ นะครับยังไม่ยืนยันว่าเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero ยังคง Sideway ออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นต้องอดทนต่อไปนะครับส่วน โอ บี วี ก็ Sideway ออกด้านข้างเช่นเดียวกัน เพราะนั้น Indicator ทุกตัวยังเป็นจังหวะ Sideway ไปทางด้านข้างนั่นเองนะครับก็ถ้าท่านยังไม่ถึงจุดที่ต้อง cut loss ก็อดทนถือต่อไปเพราะกำไรกำลังจะมานะครับสำหรับ KBank นะครับ ถัดมาที่ปตท อี พี นะครับปตท อี พี นะครับมีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกแปด million นะครับน้อยกว่า KBank แค่ เจ็ด million นั่นเองนะครับ โดยนะครับปตท อี พี นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองหรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ หนึ่งร้อย จุดห้าศูนย์ สตางค์หรือ หนึ่งร้อยจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาปตท อี พี ลบไป ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาปตท อี พี ลบไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ที่ ห้าจุดสองศูนย์ เท่านะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เก้า อาร์ ยู มี ยู เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี อี พี เอส คือ สี่จุดหนึ่งเจ็ด สตางค์ต่อหุ้นหรือตัวนี้กำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเองแล้วก็เคยมีการปันผลหรือ ดี พี เอส ที่ ห้าจุดหนึ่งสาม สตางค์นะครับ ก็ถือว่าปันผลเยอะทีเดียวนะครับสำหรับปตท อี พี นะครับ เราก็โอกาสถัดไปถ้าเป็นแนวโน้มที่ดีก็ต้องดูผลการดำเนินงานของ เอ เอฟ สี่สิบห้า ของปตท อี พี นะครับว่า ถ้ากลับมาเยอะหรือ บวกขึ้นมาราคาก็จะพุ่งขึ้นไป แล้วก็อาจจะไปชนเส้นสองและวันทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บาทได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ โดยนะครับ ถ้าจะ cut loss นะครับ ก็ควร cut loss ที่เส้นด้านล่างของกรอบ Bollinger Band ที่ราคา เก้าสิบเจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ แต่ว่านะครับมี volume เป็น volume ออกนะครับ เป็นแท่งแท่งเทียนสีแดงนะครับ มี volume ออกทั้งสิ้น ห้าจุดหกห้า million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ถือว่าค่ารูปค่าดอกในการเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้น Signal ขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น Zero นะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ส่วน โอ วี ก็ยังคง Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้าง เพราะนั้นดูจากเครื่องมือ สาม เครื่องมือแล้วเป็นจังหวะขาขึ้นยกเว้น volume นะครับ แล้วก็ มี parabolic sign รองรับอยู่ด้านล่างของราคา เพราะนั้นตัวนี้ตัดสินใจได้ว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นและให้อดทนถือต่อไปเพื่อให้ราคา sideway ขึ้นไปทะลุกรอบ linear regression ที่ราคา หนึ่งร้อยสาม บาทขึ้นไปนะครับ ถัดมานะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ KBank นะครับ อ่าอ่าเราพูดได้พูดถึง KBank ไปเรียบร้อย ตัวนี้ก็โดนแซงขึ้นไปโดย GULF นะครับ เพราะนั้นเราจะพูดตัวสุดท้ายนั่นก็คือ GULF นะครับ GULF วันนี้นะครับมีเม็ดเงินเข้าไป หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสองสอง million นะครับล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาติดลบไป ศูนย์จุดสองห้า สตางค์นะครับ แต่ยังขึ้นมาเป็น มีเม็ดเงินเข้ามาเป็นอันดับสามนะครับ โดยนะครับราคามาอยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ โดย GULF นะครับก็มีข่าวไม่ดีที่ว่าราคาของอ ของที่ไปเปิด พลังงานที่เวียดนามนะครับ ราคาย่อลงมา แต่ก็ถือว่าย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ทำให้ GULF นั้น สะเทือนก็คือราคาย่อลงมานะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นผลต่อเนื่องมานะครับ สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่า sideway down ลงมานะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าแปด เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดสี่สี่ สตางค์ต่อหุ้น นี่คือกำไรสุทธินะครับ ทีนี้ก็ไปดูจังหวะนะครับว่าแนวโน้มของเขานั้นราคาดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway down แล้วก็เป็นจังหวะขาลงนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เป็นทำไมต้องเป็นขาลง เพราะว่า เมื่อถึงจุดสูงสุดของกรอบ linear regression ตอนนี้ก็ต้องเป็นจุดต่ำสุดของกรอบ linear regression แต่จุดต่ำสุดของเขาขาลงนั้นก็คือ ที่เส้น linear regression เส้นด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะ sideway ลงมา ถ้าเกิดท่านต้องการจะเก็งกำไรสลับกราฟนะครับ ควรจะเก็งกำไรที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ อดทนรอให้ราคาย่อลงมาที่ สามสิบเจ็ด บาทก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าถึง สามสิบเจ็ด บาทเมื่อไหร่ท่านก็ซื้อเมื่อนั้นนะครับ แล้วราคาจะดีดกลับขึ้นไปที่ ที่เส้นสองละวันจุดสูงสุดที่เขาจะทำกำไรให้ท่านได้ก็คือ ห้าสิบสาม บาทนะครับ อันนี้ท่านต้องนักลงทุนต้องอดทนเยอะๆเลยนะครับ เข้าที่ สามสิบเจ็ด แล้วอดทนถือไปที่ ห้าสิบสอง บาทนะครับ จังจังหวะนี้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้น ต้องอดทนอีกประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่เขาจะลงมาอีก สอง อาทิตย์นะครับ เขาจะลงมาที่ สามสิบเจ็ด บาทนี่อีก สอง อาทิตย์ พอ สอง อาทิตย์เสร็จก็จะดิ้งดีดเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเดือนกว่าๆนะครับ ราคาจะไปที่ ห้าสิบสาม บาทนั่นเองนะครับ volume เป็น volume เข้าสีเขียวนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าห้า million นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ Sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบแปด นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ออกด้านข้างอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะ Sideway down นะครับ ตอนนี้เขาเป็นจังหวะ Sideway down นะครับ เพราะนั้นต้องอดทนถือต่อไป แล้วก็ โอ วี วี ก็ยังคง Sideway down เพราะนั้น หลาย ๆ ตัวยังคงยืนยันว่าเป็นจังหวะขาลง เราก็ต้องตัดสินใจอดทนรอให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านจะ cut loss นะครับ ควรจะ cut loss ที่ราคาต่ำสุดของตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสามแปด บาทนะครับ ราคา cut loss นะครับที่ สี่สิบสองจุดสามแปด บาท ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท แต่เราก็ต้อง cut loss ที่ สี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ไปรอช้อนที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับท่านนักลงทุนโปรดพิจารณานะครับ นี่ก็คือหุ้น ห้า ตัวที่ มีนักลงทุนนิยมนำเม็ดเงินเข้ามามากที่สุดของวันนะครับ หวังว่าท่านจะเข้าใจว่าทำไมเราต้องมารายงานเรื่องพวกนี้ด้วย และทำไมเราไม่รายงานเรื่องอื่นบ้างไม่ดูอ่ะ ไม่ดูอ่ะ value อ่ะ เป็นอย่างไรอะไรพวกนั้นเป็นอย่างไรทำไมจะต้องมาดูเรื่องเม็ดเงิน เพราะว่าเม็ดเงินเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจที่จะซื้อหรือไม่ซื้อหุ้นแต่ละตัวและหุ้นแต่ละตัวนั้น มีความสนใจมีความน่าสนใจจากนักลงทุน เมื่อนักลงทุนมองหุ้นตัวใดมากที่สุด ตัวนั้นย่อมมีเงินเข้ามากที่สุด และเมื่อมีเงินเข้ามากที่สุด ก็ย่อมเป็นตัวที่เก็งกำไรได้มากที่สุด และมีโอกาสทำกำไรให้กับ ท่านนักทุนมากที่สุดนี่คือแนวคิดแนวไอเดียที่เรานำมาวิเคราะห์แล้วก็เจาะจงให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูว่าจะสามารถนำไปวางกลยุทธ์ในการทำกำไรได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนักทุนก็กรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ